พ่อ
ลูก มึงดูดิเมียมึงอะ ร้องไห้เป็นต้นเวร ชิบหายไปหัดเลี้ยงเด็กเลี้ยงเมียน้อย กูไม่เคยสอนมึงอย่างนี้นะไอ้เอส ลูกเมียมึงอยู่บ้านเนี่ย เมียมึงทำกับข้าวงงงกรอให้มึงกลับมาแดกลูกมันก็ต้องเลี้ยง แล้วมึงทำตัวเหี้ยระยำระยันอย่างนี้ มึงอย่าบอกใครเขาเป็นลูกกูอะ
เวลามีอะไรอะทำไมเธอชอบไปบอกพ่อ
มึงไม่ต้องไปว่ามัน
เนี่ยพอใจมึงหรือยัง
มึงดูตัวมึงเองก่อนยังยังจะเถียง กูอยู่กับแม่มึงมาสามสี่สิบปี กูเคยเป็นอย่างนี้ไหม มึงสงสารลูกไหม ถ้าอย่างนี้นะถ้ามึงไปเที่ยวเกาหลีมึงจ่ายเงินแล้วจบกูจะไม่ด่ามึงสักคำ เสือกไปรักเลี้ยงมันแล้วเป็นไง
บอกเวลามีปัญหาชอบไปบอก
ยังยังมึงยังไปด่ามันอีก มึงเห็นไหมน่ะ ลูกมึงก็ยังไม่ได้โตอะไรมันเลี้ยงลูกมันเหนื่อยไหม มึงทำอะไรมั่ง เช้ามาทำงานเย็นกลับบ้านกลับมั่งไม่กลับมั่ง แหมไอ้เหี้ยโทรบอกติดประชุมติดประชุมที่แท้มึงก็ไปกกผู้หญิงไปเลี้ยงผู้หญิง เงินนงเงินเดือนมึงมีถึงเมียมั่งไหม มึงรู้ไหมบางทีกูต้องซื้อนมให้ลูกมึงแดกอะฮะ มึงนะทำตัวทำสันดานอย่างนี้นะ สักวันถ้าเมียมึงทิ้งไปนะ กูจะสมหน้าให้ ทำไมมึงเงียบนักเหรอมึงอยากนักเหรอเมียคนเดียวไม่พอ
พ่อพอแล้วพ่อ
ไม่ต้องเลยอยู่เฉย มึงไปนู่นมึงไปเที่ยวเกาหลีนู่นไปเยอะแยะไปตังค์มีไหมไม่มีตังค์กูให้ นี่กูไม่เคยสอนมึงให้เป็นสันดานอย่างนี้นะกูไม่เคยสอนลูกให้เป็นคนอย่างนี้ มึงดูกูดิ กูเคยนอกใจแม่มึงไหม
พอแล้วพ่อพอแล้ว
ทำไม โดนจับได้แล้วมึงรับไม่ได้เหรอ แล้วมึงทำทำไมมึงคิดไหมตอนจะทำอ่ะ มึงคิดถึงหน้าเมียไหมคิดถึงหน้าลูกไหม คิดถึงกูไหมแล้วถ้าเลิกกันไปอ่ะเมียมึงต้องอายไหมอยู่กันดีๆไม่ได้สร้างแต่ปัญหาสร้างแต่เรื่องแม่งไม่น่าเกิดเป็นลูกกูเลย
ผมขอโทษแล้วกันพ่อ
สำนึกไหม แล้วมึงจำไว้เลยนะ อย่าให้มีอย่างนี้อีก ถ้ากูรู้ว่าเป็นอย่างนี้อีกนะ มึงอะต้องออกจากบ้านไม่ใช่เมียมึง ลูกมึงกูเลี้ยงได้ ยังไงมันก็หลานกูไอ้ลูกยี่มึงกูไม่เอาหรอก ทำอะไรมีสมองคิดบ้าง ไม่ใช่คิดว่าตัวเองเป็นผู้ชายจะทำเหี้ยอะไรก็ได้ เห็นใจผู้หญิงเขามั่งมึงเห็นไหมนะเมียมึงร้องไห้ตาปูดตาบวมเนี่ยมึงรู้มันมันร้องไห้ตั้งแต่เมื่อไหร่ ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วมึงกลับมาตีห้า แล้วมึงบอกกูนี่มึงไปไหนมา
ผมว่าติดงานน่ะ
ติดงานเหี้ยนะเพื่อนมึงโทรมาหากู บอกว่านัดกับมึงไว้แล้วมึงยังไม่ไปแล้วมึงก็ยังไม่กลับบ้านเพื่อนมึงโทรมาเนี่ย
พอแล้วพ่อพอแล้ว
ไม่ต้องร้องลูก มึงจำไว้นะ ถ้ามึงทำอย่างนี้อีกแล้วกูจับได้อีกทีนึงนะ มึงโดนหนักกว่านี้